ในฐานะหัวหน้างาน เราไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบใดๆได้เลยแม้แต่เรื่องเดียว ขอต้อนรับเข้าสู่การสร้างหัวหน้างานขั้นเทพนะครับปลดล็อกปัญหาเรื่องคนเติบโตด้วยทีมเวิร์ก
ชอบเรื่องของการทำงานเป็นทีมเวิร์คค่ะ ก็คือจะต้องสนับสนุนกัน และในการทำงานเป็นทีมเวิร์คเราต้องคิดในไปในทางเดียวกัน แล้วก็ต่างคนต่างมีความเป็นมืออาชีพในงานของตัวเองในหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมายค่ะ
จากประสบการณ์ผมอะหัวหน้างานทุกคนรู้ว่าหน้าที่ต้องทำอะไรในงานรู้เราทุกคนรู้แต่ความยากคือเราเป็นต้นแบบได้จริงๆไหมล่ะ
รูปแบบการสอนของอาจารย์นะคะมันจะไม่ใช่ทฤษฎี แต่มันคือประสบการณ์จริงที่เอามาเล่า ดังนั้นทุกๆคำพูดอะค่ะมันถึงได้โดนใจทุกๆคน
คุณรู้ไหมว่าทัศนคติเนี่ยมันคือสารตั้งต้นแรกเลยนะครับในทุกๆเรื่องของชีวิตเรา
ชอบเรื่องของทัศนคติค่ะที่อาจารย์บอกว่าทัศนคติเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของความสำเร็จ คนที่เชื่อเวลาทำจะมีพลังผลลัพธ์ออกมาก็จะมีคุณภาพ
วัฒนธรรมในการทำงานของผมคือทีมเวิร์คคือการทำงานแบบสนับสนุนกันวันนี้องค์กรจะไปสู่ความสำเร็จได้องค์กรจะไปสู่เป้าหมายได้ไม่สนับสนุนกันได้ไหมครับ
ชอบเรื่องการโฟกัสไปที่ความสำเร็จ ทุกๆอย่างถ้ามองแล้วให้ความสำคัญกับความสำเร็จ ความสำเร็จมันจะตามมา
การสนับสนุนกันนะครับไม่ได้แปลว่าทำแทนกันนะ การสนับสนุนคือการทำหน้าที่ของตัวเอง
ที่ที่อาจารย์อาได้แชร์ประสบการณ์ไปเนี่ยเหมือนอาจารย์มานั่งอยู่ในใจผมเลย
วันนี้นะคะก็มีความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่สามารถที่ให้คลาสเนี้ยทำให้น้องเก่งขึ้นด้วย
สำหรับสัมมนาในวันนี้คือรู้สึกว่ามานั่งยอมรับกับความจริง คือมีความสนุกแล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถที่จะแบบคิดถึงเหตุการณ์จริง แล้วก็รู้ว่าจะต้องเอาไป apply ใช้อะไรในชีวิตจริงในการทำงาน
ทุกอย่างเวลาทำงานต้องมีปัญหาหมดเลย การที่แต่ละคนมาคุยกันนะคะ ก็คือต้องใช้มุมมองทัศนคติทุกอย่างในการที่จะมาแก้ปัญหาด้วยกันได้
ชอบในตัวผู้สอนก็คือความคิดแนวคิดแล้วก็การบรรยายก็คือวิทยากรนะคะ ก็คือมีคำพูดนะคะ ก็คือทำให้เราแบบสามารถนำไปคิดได้นำไปใช้ได้ในชีวิตจริงค่ะ คอร์สสร้างหัวหน้างานขั้นเทพขั้นเทพจริง ๆ ค่ะ
ขั้นเทพจริงๆ เย้